เดี๋ยวนะ อุ๊ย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  ทุกชั้นทุกชั้นที่กูไปจะต้องมีกล่องครับ
ขาเพี้ยเหรอวะ
โตครับบ้านกูไหม เครื่องที่เปิดดูละคร โอ้ย ฮัลโหลฮ่า ฮัลโหลฮู
เดี๋ยวกูมาแป๊บนึง
ไปลงนรกกูว่าเพื่อนญาติ
ประโยคแปลก
อะไรวะ
ไปลงนรกกูว่าเพื่อนญาติเออ
เออเราก็ ทำอะไร
ไปล่าหาของ
มันมีให้หาอยู่
มีดิกะหรี่
แป๊บนึง ทำฟาร์มไม่ได้อยู่ ก็เจอพี่ดำวิ่งใส่แล้ว
โลบอมแตกแล้ว
ไอ้เหี้ย ตีไม่เอาทรงเลยอะ
<laughs> ตีโลสั้นอะไรเหี้ย
แม่ง แม่งตีซ้ายตีขวาสับอะปุกปัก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 
เจ็ด
ขอเคลียร์พื้นก่อน พอดีต้องจะย้าย
อันนี้ก็
ย้ายสวน ย้ายที่ทำข้าวไว้ข้างบนแป๊บ จิกจ่าข้างล่างแล้วกัน กูทำอะไรอ๋อกูจะเอาดิน
เออ
ดูอะ
เออแต่มันเกิดเร็วรัวรัวจัดเลย
โอ้โหเหี้ยจะเต็มไอ้เนี่ย
ไม่จะบอกว่านั่นคือกูทำไอ้นั่นไว้นะ
เออมันจะ
กูเอาสแต็กให้มันนั่นไว้ไม่งั้นไม่งั้นดอกดอกป๊อปปี้แม่งบานอ่ะ
ไม่มันจะแตกหกสิบสี่อันจนจะเต็มทุกแถวแล้วเนี่ย
ถือถือว่าถือว่าโหดจัดเลย
ใช้เหล็กแบบ
สุดโหดอ่ะ
ใช้เหล็กกันไม่ทันแล้ว
แตงโมมันแตงโมมันต้องเป็นบล็อกดินป่ะมันถึงจะออกลูกให้อะหรือไม่ต้อง
ดิน ไม่รู้ดิแต่ดินดินดิน ถ้าเมคจัวก็ดินอ่ะ
ลูกขนุย
รวยโพด อะไรเป็นพื้นไม้เสกไม่เป็นพื้นไม้แม่งไม่ออกลูกให้กูกูจะรู้ว่า
เหรอ โกโก้เรนเจอร์
วางพอวางดินปุ๊บออกลูกปั๊บ ยอด
มันผลิตดีจัด
ฟาร์มเดียวเลยที่ auto ตอนเนี้ย ฟาร์มอื่นไม่ได้มีที่อะไรที่เป็นเทคนิคเยอะอย่างอื่นนะ เพราะว่าฟาร์มข้าวมันต้นรางมีตลอดเวลา
มาแล้ว เตรียมตัวออกเดินทางได้
อะไรอ่ะ
แบรดไม่ใช่ดำไม่ใช่ดำ
มันก็บอกกูด้วยอะไรเกิดไอ้ชิบหายหลอนมาแล้วเนี่ย
<laughs> ไอ้ดำวางคงไม่ยืนอยู่เงี้ย ไอ้ยา
กดบล็อก
อื
เอาเอาบล็อกไว้ต่อทางเดินตัวเองไอ้เหี้ย
ม อืม เฮ้ย คือที่สูง <laughs> มาจากไหนอ่ะไอ้เหี้ยบรัด
ไอ้เหี้ย
ชิบหายแล้ว
ราคาของอีกแล้ว
ไอ้ กูไม่มีลูกกระดูกมั้ย เอากูจะไป
บังกูบัง
กูมีลูกกระดู
บังมันบังมัน
มีลูกกระดูป่ะกูขอลูกกระดูหน่อยเพื่อน
ฮะไปหนึ่ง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  ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปไปไป
เร็วๆๆสักนัดเดียวก็พอกูมีอันอินฟินิตี้อยู่ เกียร์แค่เนี้ย
ไอ้เหี้ย ไปข้างหลังแล้ว
เราจะเคลียร์ไม่ได้ว่ะเพื่อน บอกคำเดียว แป๊บ แป๊บนึงตะ
ฮะ
กูเอาอันนี้เป็นแบบ
โผล่ไปดิ
เคลียร์ไอ้แค่นี้อะไรนะ
ชิแม่งหลอกให้กูตายใจกูรู้ กูไม่ลงมาหรอก <laughs> กูไม่ลงมาหรอก
ห้าม เลยกูบอกคำเดียว
ไอ้เหี้ยมึงเป็นเศษซะมึงใช่ไหมมึงหลอกให้กูลงจากห้างเนี่ย เอาดาบมาให้กู แน่แอบแอบเหรอแอบเหรอ แอบเหรอ อืมเฮ้ย ดับแล้ว
ดอกของยากเลย
โอ้โหอ้าว อ้าว
จะได้ดาวอ่ะ
แบบแบบนะ เดี๋ยวเอ้ยเอาไปกัน กูขอขวาน ดาบอันมา ดาบงวดหน้าเดี๋ยวกูค่อยเอา
โอ้ช้ำในลูตติ้งอะไรอยู่ บอกลูตติ้งไง
เออ looting ของดีถ้าเกิดจะจะฆ่ามึงเอา looting ฆ่ามันดีกว่ามันจะได้ดับไง ไอ้เหี้ยตกใจเลยมึงตะโกนมากูรู้เลยว่าอะไรมากูหลบก่อนเลย
รออะไรหลาย
แล้วมันมาจากไหนอ่ะ
เห็นว่ามันจะจากรอบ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 มา
ไอ้ที่นี่ตุกติกเหรอ อืม
มันต้องมีมากกว่าหนึ่งเห็นกูขอกดตัวเจดูแมปแล้ว
มันไม่เห็นเลยมันมืดๆอ่ะไอ้นี่จับซุ่ม
เออ
ใหม่ก็
ไอ้นี่กงล่างปิดรูปแป๊บ
แค่มึง power เท่าไหร่นะมันเม็ดเดียวตายแล้ว
เบอร์ห้าเว้ย
โอ้โห
เฮ้ยไอ้ ตัวไอ้เหี้ย
ไปเร็ว
มันขึ้นในตัวเลยเร็วตรงนี้เลย โอ้สามตัว
กี่ตัวนะ
เดี๋ยวแป๊บไปนั่งก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเกตเกตมาแล้วมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วไอ้กายขึ้นไอ้กายขึ้น
ไปนั่ง
โอ้โห
กูอยู่บ้านนะกูอยู่บ้านนะเพื่อเพื่อฉุกเฉินนะ
เฮ้ยมันหล่น
ไม่ไม่ได้ว่าให้กูไปช่วยนะ
ไอ้บอส
teleport มา
โอ้ยต้าเกิน ต้า
ไอ้เหี้ยบอสมันยิงนั่นเอง
ตั้งตั้ง cover ตั้ง cover โอเคกูรอดละกูรอดละ มาแล้วมามาครบตัวเลยเฮีย มีตัวนึงตกมาข้างล่างนะ
ใช่ใช่กูยิงมันหล่นเลย
โอ้โหเฮีย ตัวหนึ่งยิงยังเหนื่อยกว่าจะได้
แต่ว่าโอ้โหมันใกล้ตายมึงต้องเอามีดตีเอาดาบตีมาดิ
โอ้โหแล้วกูจะรู้ได้ไงว่า
แล้วจะรู้ได้ไงว่ามันใกล้ตาย
ใช่ดิเพราะมันไม่มีบาร์
โอ๊ย มันมีสี่ตัวเลยว่ะเพื่อน
<laughs> มึงเอาไอ้เหี้ยนั่นก่อนดิแล้วมึงไม่ปักถอนไอ้เหี้ยบลัส
เออแป๊บแป๊บแป๊บนึง กูเคลียร์ให้อยู่เพื่อน
โอ้ยโอ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงแม่นเหลือเกิน ถ้าลบหลังบังเกอร์แล้วมึงยังคมเหรอฮะ อุ้ยมาจากไหนกันเยอะแยะ ที่ได้ลังมาเลยปะเนี่ย
เออดิ แมนชั่นสุดท้ายเลยป่ะ
ยิงไปด้วยระแวงไปด้วย
เห็นวะกูมองไม่เห็นตอนนี้กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เฮ้ยใหม่อะ มึงไปไกลดิ ผู้ใหญ่เขาคุยกันอยู่ไอ้เหี้ยเกือบร่วง
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้ที่มันปีนขึ้นมาได้ไงวะ
เออดิไม่จะโดดจำไปหรอปะเนี่ย
เอ้าหล่นไปอีกแล้วเอ้าหล่นไปไหนมาละ
น่าอยู่มาก
ไม่เห็นเหรอ
อ้าวได้แล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยตายตายอุ้ยดับสองอัน
เหี้ยดีว่ะโคตรดี
เนี่ยไอ้เหี้ย
รำคาญไอ้เหี้ย
ดับเกาะด้วยไหมมึงดับเกาะไหมกูได้ไหมเกาะมึงอะอึดเหลือเกิน
เออจริง เอ๊ะ
อ้าวหล่น
เออเอาไปดอก
หมดเอ๊ะ
มีหมดแล้วเหรอว่า
มันเหลือข้างล่างอ่ะมันเหลือข้างล่างล่างที่หล่นไปอ่ะหล่นไปล่างสุดอ่ะ
เออ เราไปเก็บของเลย
เหี้ย
เคลียร์บล็อกกัน
มึงพูดอะไรล่ะ โอ๊ย
เอ้า
เฮ้ย
กูได้ขวานเดียวอ่ะพอมัน drop ไปแล้วเนี่ยใช่ไหมสามตัวใช่ไหมสรุป
เออ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เหลือตัวเดียวเลย
เรดาบ ใหม่ก็หืม
ไงวะดาว status แล้ววะ
เหมือนไม่ไม่ไม่มันดาบมัน status เหมือนกันหมด ไอ้ sharper กับ looting อ่ะมันจะเป็นเหมือนกันหมด ดาบมันมีแค่ status สองอันนี้ไอ้ดาบไปตัว berserker ไอ้ไอ้ berserker เนี่ย
กูค่อยสงสัยตัวท้ายนะ
มันกลัวไง
อะไรเดี๋ยวกูเดินไล่
<laughs> มันหรือเรา
เรา
เอาดีๆอ่ะ
โอ้โหไอ้เชี่ยแล้วตายอย่างดีอ่ะเดินไม่ได้ออกไป
เอา
ไม่กลัวมึงอะไปตาย
มาตัวเดียวโอเคได้อยู่ เข้ามาเข้ามาเดี๋ยวกั้นบล็อกข้างบน โอเค เอ้าเราบล็อกที่นี่ระเบิดได้ไงเนี่ย
เออมาแล้ว ไม่ใช่ว่าพังบอกดีดีได้นะโคตรเลย
โอ้ไม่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  เออให้คุยกันรู้เรื่องหน่อย ไม่ใช่ว่ามีข้างบนหล่นลงมากูวงแตกเลยนะ <laughs> สยองขวัญเลยอะ
เราเอาดาบจริงดิ
ระวังนะเอ้ยเอาเว้ยเพื่อนกูเปิดแล้วเว้ย เอ้ยเพื่อนกูให้สองหมัดเพื่อนกูให้สองหมัดเอ้ยเดี๋ยวกูสามหมัดแล้วเอ้ยสี่หมัดแล้ว เอ้ย เอ้ยเป็นไงได้ด่าเว้ยเพื่อนกูได้ด่าเว้ย
เหมือนเดิม
ใช่ใช่มันได้ถ้าอันเดิมไงแต่ว่ามันดีอย่างตรงนี้มันเป็น Nether ไง
จะเอาไปซ่อม
ใช่ใช่เอาเราฟาร์มไปเยอะเอาไปซ่อมอันแก้พังได้
เราเราไปแล้ว ถ้าเราไม่ชอบ
ไอ้เหี้ยเรายึดตรงนี้เป็นแคมป์ได้เลยนะเนี่ย
เออฟาร์มนี้ให้ไลฟ์ฟรี ไม่เกิด ไม่เห็นละ นี่กูมาสุดทางนะอ่ะ
มันลงไปไงมันหล่นมันหล่นไปข้างล่างเมื่อกี้
ประเด็น แล้วประเด็นคือมันไม่ใช่แค่เดินทางมันวิ่งอ่ะไอ้จัด
ใช่
มันวิ่งไต่
ประเด็นคือถ้าสมมติถ้า มันหล่นไปแล้วมันไม่ไม่ respawn ว่ะเพื่อนแล้วเราลงไปข้างล่างเจอมันสักห้าหกตัวทำไงวะ
หายนะนี่ไอ้
<laughs> วิ่งดิ
รออะไรล่ะครับ
เฮ้ยไอ้การสกรรมมาปะ
เฮ้ย ไอการ ข้างหลังนี่ไงตัวหนึ่ง
เออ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 
มันไม่มันไม่อยู่ข้างล่างมันขึ้นไปไม่ได้ปะ
เวลา นี้ยิงได้อยู่ ไอตัวนี้ดีกว่าตัวที่สี่
อืมตัวที่หล่นไปตัวแรก ร้อยอะไรอะ ดาบเปียว
ดาบอะ ไปดูทางอื่นอะ
ลงยังไงไม่ให้เจ็บ
เจ็บทุกทาง โอ้โหเหี้ยมึงเหี้ยเกินที่ไหนสัตว์ อีแก๊ส
ไม่อยากลงไปเลยกลัวกลัวเจอแจ็คพอต <laughs>
แต่กูลงว่าไหมล่ะแต่กูลงฮะ
มันโถมมาหาอะไรเงี้ย เออ เออโอ้ยเหี้ยเสียง skeleton ข้างบนไอ้สัตว์ตกใจเสียงกแกกกแกก เหี้ยเฮ้ยมันเดินเสียงเขาคล้ายๆกันเลย
ไปดี
เออเหี้ย ทำกูใจเสียเอาไปเลยหนึ่งดอก <laughs>
เงียบไปเงียบสถานการณ์เงียบ เงียบแบบน่าขนลุก
อุ้ยไอ้เหี้ย
มาเหรอ ถ้าพูดงี้มาแน่นอน
การ โอ้ยเหี้ยโอ้ย วิ่งแบบต้นขมิบแบบเมื่อกี้ อืมอย่านะมึง
กูดาบดูติ้งนี่นะ แล้วก็เอาดาบมาซ่อมรวม
อืมอย่านะมึง อย่านะมึง เฮ้ยมันดรอปเกาะให้หน่อยได้ไหมอ่ะอยากได้เกาะอ่ะ
ว่าแล้วทำไมมันโง่เขาไม่ต้องสีเขา
<laughs> มือกูตีเขากันเลย เฮ้ยไม่เดินไปเหรอนี่ไง ลวงไปหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง
อ๋อ
อ้าว
ไม่โดนว่ะ
ไม่ได้ไปเลยวะ ลูติ้งใช้ไม่ได้ผลไม้ตัวแล้วอ้าไม่แล้วไอ้เหี้ยตาดีที่ผาย
มีกี่สิบตัววะเนี่ย
เออ ตาดีจริงเอาตะปอนเรื่อยๆเพื่อน
เอา ไอ้เหี้ยพี่พี่ชายไหนไม่ใช่ยี่ห้ออะไรเนี่ย
แล้ว มึงเอออย่าล่วงอย่าล่วง โทษโทษโทษ
อืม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 
เจ็บลง
เดี๋ยวอย่านะมึงอย่านะมึง มึงพลาดแล้วมึงพลาดแล้วน้องมึงพลาดแล้ว พลาดแล้วที่มึงเล่นพวกพี่อ่ะ เฮ้ยไปไหน
เอ้า
นี่ดิเออ
โอ้มันกี่บอกว่าสามบล็อกปะ
หืม ตัวมันสาม
สามบล็อก เอ๊ะเสียงอะไรวะโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งสปอร์เพิ่มอีก <laughs>
<laughs>
ก็อยู่กันยาวๆอ่ะ
ลวงดับไหม
แต่กระตุก
ดับไม่รู้
เดี๋ยวไปเล่าให้
Two thousand years later.
ตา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 
อือหือ
ที่มันทำอะไร
เอ่อขุดหลุม
โอ้โห เฮียสลามหน้าบ้านเต็มเลยเว้ย มึงเข้ามา โอ้ยโลแตก โอ้ย อ๋อไปเลยเลยโอ้ย ให้พี่กินโอ้ยให้พี่กินข้าวอ่ะน้องโอ้ยโอ้ยให้พี่กินข้าวอ่ะน้อง โอ้ เยอะเกิน เยอะเกินไปโอ้เยอะเกินไป อืมอืมอืม อืมอืม อืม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  เดี๋ยวเข้าไปนะ พ่อเออมึงเข้าอืม เข้าไปเองโอ้ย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 ก่อนโอ้ยก่อน ไปละ ฉันปล่อยให้มึงอยู่คนเดียวเงาเงา นี่แหละการลงโทษจากกู กลับมาแล้วจ้า อ๋อถ้าเกิดเราเอา sharpness สองกับ sharpness สองตีด้วยกันมันจะขึ้นเป็น sharpness สามป่าวะ
ใช่
โอ้ เคาะดิรออะไรอ่ะ โอ้ใช้แต้มใช้เวลเยอะมากเลย
อืมมันทำปัญหาไปเยอะเหมือนกันละ
ใช้เวลอย่างเยอะเลยพี่ชาย อ่ะกูก็เหลือหลังรถไฟใส่ไว้ในกล่องเลยใช่ไหมไว้ที่บ้านเกลียดละ